ครับสวัสดีครับที่นี่คือบ้านสวนเรือนไทยตามรอยพ่อคลิปนี้จะมาดูว่าวิธีที่จะทำให้ชะอมเนี่ย แตกยอดเยอะ เป็นร้อยยอดอะทำยังไง ง่ายๆครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราต้องตัดแต่งใบออกให้หมด กิ่งเล็กกิ่งที่แก่เราก็เอาออก จากนั้นเราก็ใช้เชือกดึงให้โน้มให้มัน พยายามไม่เอ็นขนานกับพื้น ดิน ง่ายๆเนี่ยพยายามตัด พวกใบ กิ่งแก่ๆกิ่งแก่ๆพวกนี้ก็ออกที่ว่าพวกนี้จะไม่ค่อยแตก เสร็จแล้วเราก็ต้องโรยปุ๋ยคอก เพื่อบำรุงต้น บำรุงรากบำรุงใบครับผม7 วันผ่านไปนะดูมันจะเริ่มแตกตาม ลำต้นน่ะ แตกมาเยอะแยะเลย นี่คือวิธีทำให้ชะอม แต่ละต้นแต่ละกอนี่ออกยอดเยอะ เก็บได้แล้วนะครับเนี่ย ต้นเดียวเนี่ยน่าจะได้เยอะอยู่ นี่คือวิธีการเก็บชะอม คือเราต้อง เก็บแบบนี้ครับผม เพื่อที่จะต่อไปมันจะได้แตก ตามตำแหน่งที่เราเก็บ เราจะไม่ตัด เราจะดึง เราเก็บง่ายเลยทางบ้านผมเขาเรียกว่าปลิดนะครับนี่ปลิดยอดอมกัดปลิด ปลิดที่มันแตกออกมา ปลิดให้หมดนะครับเนี่ยทีเดียวเดี๋ยวเราก็แต่งเอามันจะหงายแล้วก็มันจะเตะตามเนี้ยเต็มหมดเลยที่เราปลิดเนี่ย คลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ขอบคุณครับที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวเผื่อมีคลิปต่อไปมีอะไรดีๆจะมา ทำให้ดูอีกนะครับขอบคุณครับ